และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้างโยโดบาชิ akihabara ค่ะ และกิ๊กก็ไปช้อปปิ้งที่ยูนิโคลมานะคะทุกคน และตอนนี้เราก็หิวกันมากเลยค่ะ ที่ห้างโยโดบาชิแห่งนี้นะคะ ชั้นบนก็จะมีร้านอาหารอยู่เยอะเลย เรามาหาอะไรทานกันดีกว่านะคะ มีร้านอาหารเยอะหลายแนวมากๆเลยค่ะ มีทั้งร้านราเมง อิซากายะ ของทอดต่างๆ แต่ว่านี่ค่ะกิ๊กกับคอปเตอร์มาสะดุดตากับร้านนี้ ดูน่าทานดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เมนูมีให้เลือกเยอะเลยตามนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสุกี้ยากิ เราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ หิวแล้ว นี่ได้มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นร้านแบบ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราอะสั่งมาเหมือนกันเลย 2 เมนู ก็คือเห็นอันเนี้ยน่ากินมากเป็นชื่อเมนูว่า beef rib sukiyaki set meal นะคะ เป็นแบบเป็นเนื้อ ส่วนซี่โครงนะคะ มาทำเป็นชาบูสุกี้ยากิแบบนี้ ก็คือแบบเหมือนเขาต้มมาแล้วแหละ แล้วก็มีพวกแบบเต้าหู้นะแล้วก็มีให้ใส่ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ ได้เยอะมากเลยอะมันตื้นไหมฮะมันตื้นก็ตื้นแต่ว่ามันก็เยอะอะเออเยอะ
นักทำ
สักคำสักคำ
ชิมสักคำให้เขาดู
อ่ะชิมน้ำซุปก่อน อืมแล้ว เค็มอุ้ย เค็ม อ่า นะ
ให้เขาดู
ต้องจิ้มไข่ปะแต่ว่ากินกันนี้ก่อนนะ อืม
อืม ดูดูดู
หวาน อืมอืม
โหน่าจ๋า
หวานหวานเค็มๆค่ะ หวานหวานเค็มๆน้ำซุป
นี่ก็เหมือนกัน
อืม เหมือนกันสองคนเซตละ1,300 เยนประมาณนะคะ สองคนก็ 2,590 เยน